สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ พามาอัปเดตกระชายแดงค่ะ กระชายแดงปลูกไว้วงล้อรถเนาะนะคะ แล้วก็ ขอโทษขออภัยที่คุณผู้ชมทางบ้านเนาะที่คอมเมนต์มาว่าอยากได้หัวกระชายไปปลูกเพื่อทำพันธุ์ บ้านสวนก็ ขอโทษขออภัยจริงๆเลยค่ะ คือว่าบ้านสวนก็เพิ่ง ขอเข้ามาปลูกเนาะเพื่อขยายพันธุ์นี่แหละค่ะ ปลูกเป็นปีที่สองมันก็ได้มาทีแรกก็แค่กอเดียวเนาะ บ้านสวนก็เพิ่งขยายพันธุ์เนาะแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านก็อยากได้ค่ะ อยากได้หัวพันธุ์ไปปลูก มันมันก็คืออยากได้กันหลายคน ถ้าว่าบ้านสวนแบ่งให้ก็ไม่พอกัน ให้คนนึงก็ยังคนนึงเนาะบ้านสวนก็ขออนุญาตขยายพันธุ์ก่อนค่ะ ขยายพันธุ์สักปีก่อน แล้วบ้านสวนก็ ถ้าคุณผู้ชมยังทักมาอยู่ก็บ้านสวนก็จะส่งให้เนาะ ตอนนี้คือบ้านสวนขอขยายพันธุ์ก่อนค่ะ กระชายแดงเนาะ ขอขยายก่อน เพราะว่าบ้านสวนได้มาทีแรกมันก็แค่กอเดียวเอง นะคะ บ้านสวนก็มาขยายพันธุ์ปีที่แล้วก็ขยายพันธุ์อีก ก็ได้ไปประมาณนึง ปีนี้ก็มาขยายพันธุ์อีกได้ประมาณนึง มันก็ยังไม่เยอะเนาะ ไม่พอส่ง ให้ค่ะ แล้วก็ไม่ไม่คบกันเนาะ บ้านสวนก็ขออนุญาต ขยายพันธุ์ก่อน นี่บ้านสวนดึงกระชายขาวออก เพราะว่ากลัวว่าเวลาถอน ปลูกหรือว่าถอนส่งให้ตอนที่ว่าหัวใบเขายุบเนาะเกิดไปส่ง กระชายขาวไปให้เดี๋ยว แย่เลยค่ะ ก็เลยต้องถอนออกเนี่ยค่ะ เป็นกระชายแดงปลูกไว้ในวงล้อรถนะคะ คือเราก็ใช้เก็บลงลงเหมือนเดิมเหมือนกันค่ะ ไหลของเขาลงดีมากๆ บ้านสวนถอนไปขยายพันธุ์ไว้ตรงนู้นโซนสมุนไพร เยอะค่ะ ถอนออกไปแบบ เนี่ยออกจากเนี่ยคือว่าห่างๆเลยแล้วเนี่ยเขาเขาแตกค่ะนี่ค่ะเนี่ยค่ะ หนึ่งกอก็จะแตกออกมาแบบนี้ค่ะ ดูสิคะสีแดงเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะบ้านสวนก็เอาไว้แค่กอเนี้ยกอเดียวแล้วเขาแตกออกมาแบบเนี้ย นี่คือไหลเขาแตกออกมาเนาะคืออะไรนะแขนงเขาแตกมาแล้วก็จะมีไหลลงข้างล่างเนี่ยค่ะ ประมาณเนี้ย เดี๋ยวให้บ้านสวนขยายก่อนค่ะ ปลูกใส่วงล้อรถเนาะเนี่ยค่ะ ช่วงนั้นแล้งก็ไม่แตกหน่อสักทีนี่ฝนตกดีแล้วค่ะ คุณผู้ชม แตกดีก็แตกใบสวย หน่อก็แตกดีค่ะ นี่ค่ะ บ้านสวนก็ถอนไปปลูก เพื่ออยากให้ได้เยอะๆนั่นแหละ น้องก็แบ่งไปครึ่งนึงเลยค่ะ เขาก็แบ่งไปปลูกเนาะ แบ่งเขาเอาเองเขานั่นแหละ เขาเอาไปเป็นครึ่งเลยค่ะ นะคะ กระชายแดงเป็นไม้ประดับค่ะ ไม้ประดับที่กินได้ใบสวยค่ะ นี่ค่ะ ปลูกใส่กระถางนี่ลำต้นของเขาก็จะสวยแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ใครๆเขาก็อยากได้เนาะ อยากได้เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะคะ ให้บ้านสวนขยายพันธุ์ก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาปลูกใส่วงล้อรถนี่ เอาแกบรองนี่ แขนงและไหลของเขาขยายดีมากเลย ถ้าเราไปปลูกลงดินนี่ เรามีแกบรองยิ่งดีเลยค่ะ เขาก็ยิ่งขยายดี เพราะว่าดินมีธาตุอาหารเยอะเนาะ ธาตุอาหารเยอะ ค่ะ อันนี้ก็โซนสมุนไพรเหมือนกันค่ะ เป็นขิงกระชายขมิ้นชันค่ะ นี่ค่ะ ที่ของบ้านสวนเนี่ย มันแฉะค่ะ ก็เลยต้องปลูกใส่วงล้ออย่างนี้ คือว่าจะได้ระบายน้ำดีค่ะ แฉะค่ะ เวลาฝนตกมาหนักๆนี่แฉะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวบ้านสวนจะพาไปชมที่บ้านสวนขยายไว้นะ ไปกันเลยค่ะ นี่แหละค่ะ โซนสมุนไพรของบ้านสวนที่ ถอนมาจากที่นู่นแล้วก็มาปลูกไว้ที่นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ กระชายแดงที่ปลูกลงดินค่ะ นี่ปลูกลงดินเนาะ ก็ยังไม่งามเท่าอยู่ในวงล้อรถเนาะ เพราะว่าอันนี้เพิ่งถอนมาเนาะ กว่าเขารากจะเดินอะไร กว่าเขาจะตั้งต้นได้เนี่ยค่ะ บ้านสวนก็พยายามขยายค่ะ ขยายออก นะคะ อันนี้เป็นกระชายขาว กระชายขาวเนาะ ปีนี้ขยายได้ประมาณนี้ ปีหน้าก็จะขยายได้เยอะกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวปีหน้านี่บ้านสวนจะเอาไปลงดินปลูกที่บ้านสวนนู้น สวนใหญ่นู้น จะไถแล้วก็จะเอาเก็บลงปลูกให้ได้เยอะๆกว่านี้ค่ะ อันนี้เป็นกล้วยหอมค่ะ กล้วยหอม กล้วยน้ำว้า นี่ค่ะ แปลงสมุนไพร โซนสมุนไพรของบ้านสวนเนาะ นี่ค่ะ ฝนตกหนักก็เยิ้มไปหมดค่ะ อันนี้ก็เป็นขิงแมงดาค่ะ ขิงแมงดา มาแล้วก็พาชมต้นอันนี้ก่อน ตะไคร้พานค่ะ ตะไคร้พาน นี่ค่ะ ต้นสูงใหญ่มากๆเลยค่ะ ค่ะ ตะไคร้พานของบ้านสวน อันนี้ต้นดีกั้งค่ะ ต้นดีกั้งก็ แตกหน่อดีมากเลย ต้นดีกั้ง ผักดีกั้ง ของป่าทั้งนั้นแหละค่ะนี่ ของป่าของอยู่ในป่า อันนี้ก็ของป่า บ้านสวนชอบ สะสมของป่าค่ะ อนุรักษ์ไว้ ปลูกไว้ในบ้านเราค่ะ รกและแฉะมากๆเลยค่ะ รกแฉะมากๆ วันนี้พาชมสมุนไพรหลังบ้านก่อนค่ะ นี่ผักเพลค่ะ ผักเพลงามงามผักเพล เต็มแปลงเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาขยายเต็มเลย ชื้นแฉะมากๆเลยค่ะ ฝนตกเนาะ ตก นี่ค่ะ ชื้นแฉะไปหมด เดินเข้ามาหลังบ้านนี่ต้องระวังกลัวลื่นล้มเนาะ ชื้นแฉะไปหมด ตอนนี้ก็ยังทำอะไรไม่ได้เลย ฝนตกหนัก เยิ้มไปหมด แฉะไปหมด แต่ผักแพรวนี่ชอบน้ำเนาะ ดูเขาไม่เป็นอะไรเลย ดีกั้งก็งาม ผักดีกั้งก็งาม ผักเป็ดญี่ปุ่นก็งามค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็ คอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะ ครึ้มฝนตกลิ้นค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อน แวะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้บ้านสวนด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ